นะครับ ซึ่งจะต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการที่จะมารับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม แล้วก็ให้สอดคล้องกับความต้องการ แล้วก็เป็นออกใบรับรองว่าเป็นอยู่ในบัญชีมาตรฐาน ก็ประมาณร้อยรายการครับ
ที่ท่านเคยเห็นแล้วก็คือรถ
วันนี้คือเอ่อขายได้ยัง ยังขาย
การให้บริการด้านทันตกรรมสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุเก้าอี้ล้อเลื่อนเพื่อจะทำฟันนี่คือเขาผลิตตัวพิจว่าช่วยนะ อะไรจะช่วย จะนั่งทำไมพิการโถ่เอ้ย แต่นี่เดี๋ยว นี่รังสีข้ามอดใช่ไหม อันนี้ใช้กว่าในระดับไหน ชุมชน
วิเคราะห์ในการดำเนินการของคนเครื่องจักรกลปรากฏและปรับเครื่อง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตามที่พณท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้มีการจัดนิทรรศการด้านนวัตกรรม สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับกระทรวงพันธมิตร สิบสาม กระทรวง จัดนิทรรศการ นวัตกรรมและเทคโนโลยีไทยเพื่อ เอส เอ็ม อี และเกษตรกร ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญพณท่านนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานโดยการแสดงพลังขับเคลื่อนนวัตกรรมและเทคโนโลยีของคนไทย เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ขอเสียงนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
นี่เป็นกลุ่มเกษตรนะครับ กลุ่มเกษตรก็จะมีหลายหน่วยงานหลายกระทรวงมาร่วมกันนะ
มามาใหม่อะไรครับ
ปกติได้สามถึงห้าตันต่อไร่แต่ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยได้ห้าตันขึ้นไป น้ำมันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ความต้องการของเกษตรกรมีมากกว่าการครอบคลุม เรื่องการที่ตอนนี้ขณะนี้ผลิตออกมาประมาณแสน
เราอาจจะต้องเปลี่ยนการปลูกยางไปปลูกปาล์มน้ำมันเพิ่มเพราะมันจะไปผสมทำไบโอดีเซลได้เป็น บี เจ็ด บี สิบ ไอ้นั่นเป็น บี สิบ ต้องไปปรับเครื่องยนต์อีกใช่ไหมก็อาจจะแค่ บี ห้า บี เจ็ด ก่อนผสมให้มากมันก็เลยใช้พวกนี้ไปมากๆยางมันราคามันจะตกใช่ไหม แต่ไม่ได้ดูแลก็ต้องพิจารณา
ตอนนี้ต้นพันธุ์อยู่ประมาณครับเพราะว่า เอ่อขณะนี้เราอาจจะต้องรออีกสองสามปีถึงจะต้องปลูกประมาณเป็นล้านต้นที่นี่ซึ่งปลูกปาล์มผสม
ทำไมจะต้องรอสองปี
ครับ จากตรงนี้นะการขยายพันธุ์ก่อนมันขึ้นมาสองปี มันใช้เวลา
เนี่ยมันจะจากเนี่ยมาเนี่ยสองปี
ครับเพราะว่ามัน
แล้วอีกอีกห้าปีมันจะ
ประมาณสองปี
รู้ว่า
อันนี้อันนี้
แล้วนี่มีเท่าไหร่แล้วล่ะ
ตอนนี้
ก็ไปตามร่องดิไป
ครับตอนนี้นำร่องอยู่แล้ว
ที่ว่า เนี่ย เปลี่ยนเป็นการปลูกยางพันธุ์ดีขึ้น อะไรนะปาล์มน้ำมันแล้วก็เปลี่ยนยางไปเนี่ยแต่ก็ไปเป็นแสนแสนต้น ก็ทำไมกรมชลไม่ทำให้มันสำเร็จรูปไปแล้วก็ให้เขาไปติดตั้งเลยทีเดียวแล้วก็ไปสักทีอ่ะ ดินเป็นไง
เออมันไม่เกี่ยวกับดินค่ะ เอาไปใช้ในการควบคุมแมลงศัตรู
อ๋อ
เป็นชีวพันธุ์ที่มันออก
เอาไป กำจัด
ใช้กับแมลง
อะไรเนี้ย
การนอนก็คือของ
ลดการใช้สารเคมี
ใช่ค่ะ
เราใช้ทั่วไปยัง
ใช้แล้วค่ะตอนนี้เราพยายามส่งเสริมให้กับเกษตรกรค่ะใช้เองใช้ค่ะสามารถทำใช้เองได้ค่ะ
ที่ต้องให้คุณชนคุณชนลองดูรับรู้เรื่อง
กลุ่มผู้ปลูกสับปะรดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ขอนำเรียนท่านว่า สับปะรดพันธุ์ ยู เอ วี ไม่ได้มีหน่วย โลก
สิบเปอร์เซ็นต์ มันแล้วก็จะเป็นเก้าสิบของโรงงานไม่มีเดี๋ยวก็ได้ผลิต หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนอยู่ได้จ้ะ ตัวแทนเพียง อะไรแก้ ควบคุมที่การระบาดดู ความเสือดำเสือดำเสือแดงเสือขาวใช่ไหม จะใช้จ่ายแล้วใช้ทั่วประเทศเลย ทั้งหมดเนี่ยที่เราไปไป มัน สามพันสามพันกว่าล้านไม่ใช่ ห้าบาทไอ้หกพันบาท ซื้อก่อนซื้อตรงใช่ไหม แล้วอสยเนี่ย
ครับอันนี้ของเป็น ยู เอ วี ที่เราออกแบบเองและผลิตเองนะครับอันนี้ที่ที่สร้าง
ที่ป้อมนะ
ในราคาถูกกว่าของประเทศหนึ่งหนึ่งในสามแล้วก็ยกยกน้ำหนักได้เยอะกว่านะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
สี่กิโลแสนห้า
แต่ถ้าถ้าเป็นขนาดนี้ที่ซื้อมันเท่าไหร่
สี่ห้าแสนเป็นอย่างน้อยถ้าเป็นของ
อ๋อนี่คือนนท์ อืมอ่าอยาก
แต่ก็เราทำพวกแผนที่สามมิตินี่คือเราทำในวิจัยด้านการเกษตรครับ
ที่ที่ได้อยู่แล้วใช่ไหมทำเป็นอยู่แล้ว
อ้อยอ้อยมันล้ม อันนี้ไร่อ้อยขนาดใหญ่เนี่ยมันล้มเราสามารถใช้ภาพสามมิติดูได้
ของใครเนี่ย ใครนะจ๊ะ เราทำเองเหรอ
ของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร
เอามาจากไหนซื้อมา
ก็ วิจัยร่วมกับทางบางมดค่ะมหาลัยบาง
ทำขายแล้ว โอ้แต่ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันขายได้ราคา โง่ ใจอยู่นั่นแหละ แล้วมันดีดีได้ผลอะไรไหมสำรวจพื้นที่ปลูกพืช กินกันหลายเที่ยวแล้วขอบคุณ เชื่อมั่นแล้วทำไงให้ประชาชนเขานะ มันผลใหม่ขาย หนึ่งนะถูกต้องป่ะ ใช้เรือไม่มีนะ ครับขอบคุณนะขอบคุณประปาส่วนภาคนะครับเป็นกำลังใจ
เป็นห้องปฏิบัติการที่เราทดสอบชิ้นส่วนของระบบรางนะคะของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์ค่ะ
แล้วทดสอบ
ทดสอบรางและก็อุปกรณ์ให้เป็นไปตามมาตรฐานมาตรฐานการรถไฟมาตร
ตื่นนะ
ไม่ตึงก็ทดสอบได้ค่ะ
คุณภาพ
ค่ะ
คุณภาพมัน
นครภาคใต้ค่ะนครปฐมหัวหินประจวบชุมพรแล้วก็รถไฟความเร็ว
จ้ะ
นครปฐมหัวหินชอบไปบางซื่อในขณะที่อยู่ในขั้นผู้ชำนาญการและสิ่งแวดล้อมก็ผ่านค่ะแล้วก็
อะไร บางที ที่ทำตามเนี่ย แค่ทางเก่าเนี่ยไปลากทางเดิมได้ครับไปต่อ ในพื้นที่ มันมีรถราง
เราพร้อมจะยื่นประมูลตัวนี้ ห้าสิบล้อรุ่นสิบหก
คันเท่าไหร่
ตัน ตัวนี้ทำ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านครับ
แล้ววิ่งความเร็วเท่าไหร่
ครับ
สิบโลก็วิ่งไอ้รางใหม่ใช่ไหมรางเก่าก็วิ่งได้
รางราง meter gauge meter gauge วิ่งได้ครับ
ไหม เมตรเดียวเลยนะ
ครับวิ่งได้ครับ
ไม่ใช่ สร้างได้ประโยชน์ผมไม่เอาไม่อยากได้ ใครได้ประโยชน์ ว่าใครเนี่ย ใคร มันนึกว่าทาง
ผมทวินจากบริษัทวัสโซนะครับ ก็คือจะเป็นทางบริษัทวัสโซเป็นผู้
ฟอร์มครับ
ทุกยี่ห้อเลยป่ะ
ใช่ครับ
เครื่องเท่าไหร่นะ
เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ วัดสุขภาพ วัดตรวจวัดการนอนหลับ การออกกำลังกาย แล้วก็ชีพจรครับ
มาตรฐานให้แผนไทยมั้ง นะเดี๋ยวไปดูให้ สุข อ่ะคุยกับท่านก็ลูกน้องท่านเองไม่ใช่เหรอ เทียบท้ายเนี่ยอ๋อขาเทียมใช่ไหม วิ่งได้ไหมเนี่ยแบบที่เขาแข่งกีฬาได้ป่ะถึงนั่นยังไม่รู้ ไม่ใช่มันวิ่ง แบบแข่ง นะ อะไรนะ
เปลี่ยนเท้า เปลี่ยนปลายเท้ามัน
แล้วเนี่ยมัน
อันนี้เป็นแบบ
แพงไหม
อันนี้ราคาราคาธรรมชาติอยู่สองหมื่น
ถูกกว่าข้างนอกไหม
อ่าตอนนี้ยังถูกกว่าที่ไหน
แล้วทำไมไม่ไปขายสนามกอล์ฟกันหมด
มินาโตมะจากจากโปรแกรม
ครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นอีก
เป็นเครื่องกรองน้ำเอ่อน้ำกร่อย
ครับ
ซ่อม
ครับอันนี้เป็น
มันควรซ่อมอีกไหม
ครับเป็นผลงานของนักเรียนนักศึกษาครับของครับ
ไปลองคิดใหม่นะถ้าไปตั้งศูนย์ซ่อมในพื้นที่แล้วก็เอาเอาเอาของเก่าแลกของใหม่เอาของเขาบริจาคมารวมไว้บางคนส่งอะไรที่มันใช้ไม่ได้มาซ่อมเสียเวลาซ่อม ซ่อมไปก็เสียอีกก็เอาของเราที่อยู่ดีกว่าไอ้เนี่ยแลกกันเงินบาทดีบาทดีบาทค่าของ
ครับ
ลงของมารี รีโน่ใหม่ลงที่นี่ ที่ฝรั่งเศสเขาทำแบบนี้นะ เขาไปเก็บขยะมาทั้งหมด
เข้าใจว่า
เราก็มีที่เราทำเสร็จแล้ว
อ่า
ครับ
ทำเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับเสร็จแล้วครับ
บางอันเนี่ยมันไม่น่าซ่อมมันไม่เคยนะ เก่ามาก
เริ่มต้น
ก่อนเป็นเครื่องยนต์เจ็ตครับ
ตอนนี้ท่านพัฒนาแล้วก็โอเคดีท่าน
ดีมากครับขอบคุณครับ นี่อะไรจ๊ะ
นี่ของใคร
อันนี้อันนี้เป็นตัวเล็ก
นี่ครับ
ของใคร
ตัวเล็กที่ใช้ในหน่วยงานขนาดเล็กของนารายณ์ยูครับเป็น multi rotor ที่ทางวทกหกับสวทรเราทำร่วม ครับ
แล้วมันใช้ได้แล้วยัง
ส่งไปใช้แล้ว นี่อันนี้ส่งส่งไปใช้แล้วสี่สิบตัว
ที่ภาคใต้
ครับ
ตอนนั้นที่สมัย
แล้วทีนี้เอามาพัฒนาให้มันให้มันไกลขึ้น
ที่อยู่เรือเป็นทอทอตอนนี้
ที่อะไรวะอมรเออเออ
พี่โอครับพี่โอมอนเทศ แต่พี่โอทำดีเขาบอกพี่โอทำดีครับ เล่นอันนี้เรียนแบบเราเล่น
ลาเว่น
ครับ
เพื่อแพงตายลาเว่น
เพื่อทาง
แล้วชาวบ้านใช้ยัง
ยังคนต่างประเทศเป็นตัว
ก็เขาอย่างเดียวอ่ะ
ตัวตัวตัวนี้หน่อยแต่ว่าเขาจะได้ใช้
มีพื้นที่เท่าไหร่ หนึ่งไร่เหรอโอ้เยี่ยม เออ มันย่อยไปเลยเป็นปุ๋ยเลย อ่าลองปีหน้าเลย ไปด้วย
แล้วก็
ไหน เร็ว เดินมาเดินมาเข้าคนเหรอ เข้าคนแก่แล้วไปดูพ่อสักอันไหม พี่ไปดู ถ้ามันทำได้เงี้ยมันจะไปอยู่ตามชุมชนข้างล่างที่ใต้ที่เต้ย หมอไปไม่ถึงก็อย่างน้อยก็จำนวนอ่ะ ยังเพราะว่ามันตั้งงบประมาณอยู่เพิ่มเท่าไหร่จากมันเดิมมีเท่าไหร่น้อยไหม
เลยสามารถติดต่อตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งหนึ่งห้าห้าได้เลย
ก็ไปตั้งที่ สนามบิน หมอเยอะวัดคนเนี่ยวัดมันก็วัดทางเหนือวัดทางตะวันออกทางตกตั้งแต่ที่แรก แล้วแล้วใครมันไปซื้อ เราเราก็อยากเหรอ แต่กินได้ไหม
ปัจจุบันนี้เรามีส่งออกต่างประเทศด้วยฮะทางเยอรมันทางอเมริกาอะไรใช่ครับ
เออ ผมก็ถูกนะ ทำแล้วมันขายออกมีรายได้
ครับ ครับอย่างตัวนี้คือเครื่องบินลำแรกของโลกของพี่น้องตระกูลไลท์
ทำไม่มีรายได้ ถูกต้อง
ไม่ใช่ครับเป็นเครื่องบินลำแรกของโลกที่ประสบความสำเร็จโดยพื้นฐานแล้วจริงๆคือว่าว
ให้เป็นล่ม อ่าว่าวเครื่องบิน
แล้วก็กลายเป็นเครื่องร่อนแล้วก็นำเครื่องยนต์เข้าไปใส่จนกลายเป็นเครื่องบินจนถึงทุก
แล้วอยู่คืออเมริกาอืม น่านั่นแหละอ้าว
Cosmetic ค่ะ ขายได้ค่ะ ขายได้ค่ะ ได้ค่ะ
ยี่ห้ออะไรจ๊ะ ออเรนโด
ไปขายได้หรือเปล่าที่ว่าที่ว่า อยู่นี้ก็
ได้ ตองนะ
เพิ่งได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ มาล่าสุดเลยนะครับ ครับ
อันนี้ใช้ลงมา
เข้าโครงการด้วยกัน แล้วก็ นะมีมีปัญหา มีระเบียบอยู่ มาพูดกันถึง
การจะหมดแล้วเนี่ย ทำไม ทำไม ดูแล ไอโฟน ผลิตชิ้นส่วนของ ไอโฟน เจ็ด แล้วก็ไปขายที่นอกประกอบขายอะไรที แล้วมัน
ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหม
เยี่ยม อุดหนุนต่อไป รางวัลอะไรจ๊ะ ใครมีแค่หมูเนี่ยเหรอ ไม่มีไม่หรอกไม่
เชื่อมอยู่กับกับดูไบครับผม
หมื่น
มา
เนี่ยนะฮะ
ผมบอกเรา
จากกิโลละสิบบาทเป็นกิโลละหมื่น
คนของเรา
มันต้องต้องพูดในลักษณะนั้น
เออ
นั่นเป็นการใส่
แต่บอกกินหน้าไม่ได้
อย่าอย่าไปเสีย
แต่คนอื่นชอบ หน้าหมอนทองหน้าอะไรกินนะครับ
ประเทศญี่ปุ่นได้ครับครับรสชาติคือความแตกต่างคือว่าหนึ่งรสชาติอร่อยถูกนะครับทางคนไทยแล้วก็เป็นการต่อยอดจากทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ นะครับ
แล้วมันรสชาติอะไรหมอนทองด้วยอะไร